วันนี้ก็ย้อนแสงแล้วไม่ได้ใช้ขากล้อง สวัสดีเพื่อน วันนี้ลุงสิทธิ์จะมาแนะนำ สำหรับเพื่อนๆน้องๆที่กำลังศึกษาและชอบ ในการดูแลต้นไม้ไม้ดอกไม้ประดับต่างๆวันนี้ทำงานอยู่ต้นไม้ก็เลยเราก็มีประสบการณ์ จริงตรง เพราะว่าก็ไม่ได้ไปเรียนเข้ามาเนาะไว้นี้ ไม้ต่างๆเราก็ต้องรู้จัก นิสัยสันดาน อันนี้ใช้คำโบราณแล้วก็คือรู้จักตัวตนของเขาอะไม้ไงเป็นไม้โชว์ใบโชว์ดอก ไม้เป็นไม้ลักษณะไหนประเภทไหนวันนี้ก็จะมาแนะนำเรื่องของ สีของ ใบไม้ ไม้สวยงามไม้เลื้อยชนิดหนึ่งที่คนนิยมชอบ ไปชมกัน ไม้เลื้อยก็มีอยู่หลายประเภทเหมือนกัน อย่างตัวเนี้ย ภูหินอ่อนตัวเนี้ย ถ้าเลี้ยงนะ ต้องให้ได้สีเนี้ย ต้องสีนี้เท่านั้นนะ ทำไมถึงสีนี้เท่านั้น เขาอยู่ในร่มไง การที่เขาอยู่ในร่ม ร่มสนิทอะไม่ลำไรเลยอะร่มสนิทเลย ก็จะทำให้เฉดสีของเขาเนี่ย เขียวเข้มเลย เขียวเข้ม แต่ไม่ด้านนะอันนี้เป็นเป็นที่กล้องไม่ด้าน เขียวเข้ม จากการที่เราให้ปุ๋ยสม่ำเสมอและจัดให้เขาอยู่ตำแหน่งร่ม คือร่มร้อยเปอร์เซ็นต์น่ะ การที่เขาได้อยู่ร่มร้อยเปอร์เซ็นต์น่ะ ก็คือไม่โดนแสงแดด ไม่โดนแสง ยู วี ก็โดนจะผ่านมานิดๆหน่อยๆคือลำไรมันต้องมีแสงอันนี้มันมันร่มสนิทเพราะมีต้นไม้บางมีต้นอื่นมีต้นภูจีบมีต้นเบิร์ด มีหลายอย่างนะในเนสซอรี่ ข้างบนก็เป็นหลังคาสแลน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ กรองแสง แต่ก็ข้อเสียก็มีฮะข้อเสียก็คือถ้าเขาไม่โดนแดด บ้างก็ก็จะมีปัญหาเนี่ยตรงนี้ก็จะไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่แต่มันก็จะได้ ได้อย่างเสียอย่างอะเนาะก็ต้องทำใจ พวกเนี้ยถ้าใบต้นอะใบแรกๆอะ จะไม่ใหญ่อะ ยิ่งสูงสูงเลื้อยยาวเท่าไหร่ก็ยิ่งใหญ่ นี่เป็นรู จากการไหม้ เพราะว่าเลี้ยงพวกเนี้ยอย่าเหนียวน้ำ อย่าเหนียวน้ำอย่าเหนียวปุ๋ย จะใบจะสวยเนี่ยเอาไปใส่เราตัดเนี่ยตัด โคนเนี่ยเอาไปใส่แจกันพระก็ได้ใส่นี่ด้านหลังแล้วก็หาดอกไม้มาวางตรงนี้ ก็สวยเนี่ยเคยที่ไม่มีดอกไม้ก็เอาใบเงี้ย ไปใส่เงี้ยห่อเงี้ย ห่อเงี้ยวางสวยอะสวยเนี่ย ผู้ด่างผู้หินอ่อนผู้ใจสีทองได้หมด เพราะว่า เป็นไม้เลื้อยที่เลี้ยงง่าย โดนแดดก็มีอยู่ชุดนะอยู่แปลงมีอยู่แปลงนึงโดนแดดก็ก็ได้แต่ สีจะออกกันกล้าน เนี่ยถ้าอยู่ร่มร้อยเปอร์เซ็นต์จะเป็นเงี้ยใบก็จะสวยฮะ แต่สีนี้ก็จะมีน้อยขาวจะมีน้อย เพราะไม้บางอย่างไม่ใช่ว่าอยู่ร่มเลยเขาจะด่างให้ ก็ไม่ได้ด่างทีเดียวนะ มันอยู่ที่เราดูแลด้วย จะจัดเขาไว้ตรงแสงขนาดไหน อ่า ให้อาหารก็คือปุ๋ยนั่นแหละ เราให้เขายังไง ทางใบ หรือทางราก ทางใบก็ฉีด เช้าเย็น ก็ทางใบก็ได้ ก็มีหลายรูปแบบ จริงๆแล้วต้องเลื้อยอันนี้อันนี้เลื้อยขึ้นขึ้นต้นไม้ขึ้นคาคบขึ้น ไม้อะไรที่เราทำไว้ให้อันนี้ปล่อยเลื้อย อันนี้เอาเอาอนุบาลไว้ ปล่อยเลื้อย ที่เกาะบนต้นไม้ไม่ได้ออกไป อันนี้พอดีพัก พักเที่ยง ก็เลยว่า จะมานำเสนอแบ่งปันกัน ก็ถ้าเราอยาก อยากอ่าให้เขาเลื้อยเราก็ก็ไม่ยากก็ใช้วิชาเดิมๆแล้วก็ จับเขา เนี่ยเอาแปะงี้ก็ได้แล้วก็เชือกมัด สักไม่เกินเดือนรากก็ติดแล้วราก รากอากาศ เขาติดแล้วแล้วอากาศเขาก็จะจับ เขาก็จะจับ พอเขาจับเราเราก็ปล่อยเลยทีเนี้ยแล้วถ้าเขาออกมาตกมาเราก็เชือกมัด เชือกใครดีก็เป็นสีเขียวเชือกฟางเวลาถึงเวลาหมดอายุรดน้ำรดอะไรมันจะเปื่อยขาดถ้าเป็นเชือกอื่นอะรัด รัดต้นขาดเลย เพราะต้นเขาจะโตเรื่อยๆ เพราะว่าบางท่านก็ไม่รู้เขาทักมาก็มี บางท่านก็ไม่รู้บางท่านรู้ก็เออมันดูแลง่ายๆมันง่ายสำหรับคนที่เป็นแล้วคล่องแล้วคนไม่เป็นแล้วหัดเลี้ยงใหม่ชอบเงี้ยมันก็บางทีก็ วิชาการมันก็ไม่เหมือนประสบการณ์ตรงๆอะเนาะ ในช่องทางต่างๆก็มีดูใน โลกออนไลน์ก็มีเยอะแยะ แต่นี่อาศัยผม ทำงานอยู่งี้ประจำทำซ้ำแล้วซ้ำอีกทำแล้วซ้ำอีกอยู่ทุกวัน เรามีประสบการณ์เราก็เอามาแบ่งปัน เอามาแชร์ เราก็ได้ความรู้เราก็ได้เพื่อน มีความสุขกับต้นไม้ ถ้าคนชอบจะชอบมากเลยจะเลี้ยงเห็นบางบ้านนะเขาเลี้ยงอย่างเดียวเลี้ยงตระกูลเนี้ยตระกูลภู ภูหัวใจสีทองราชินีภูหินอ่อน เขาชอบ ผมเป็นลูกจ้างเขาก็ดูแลทั่วไปแล้วแต่เจ้านายจะหาต้นไม้อะไรมาเราก็มาศึกษากับมันบางต้นเรารู้แล้วเราก็ ดูแลมันไปบางต้นยังไม่รู้บางทีเขานำเข้ามาจากนอกเนี้ย เราก็ ก็มาต้องศึกษากัน ที่ของเนี่ยต้องศึกษากัน ก็คลิปนี้ก็ ก็จะประมาณนี้ฮะ เบื้องต้นในการดูแล ทำยังไงให้เฉดสีให้กัดสีแบบนี้ ดูแลยังไง ให้มันเลื้อยขึ้นยังไงเลื้อยลงดินตามพื้นหรือขึ้นต้นไม้ดี ก่อนแนะนำให้ขึ้นต้นไม้ถ้าอยากเห็นใบใหญ่เพราะใบยิ่งโตขึ้นยิ่งขึ้นสูงสูงสูงใบจะใหญ่ใหญ่อย่างเดียวไม่มีเล็ก รับประกันได้ มีตัวอย่างให้ดู ใบจะใหญ่อย่างเดียวอยากให้ได้สีแบบนี้ก็อยู่ในร่มเลย ปุ๋ย ก็เจ็ดวันครั้งหนึ่ง แล้วแต่ปริมาณแล้วแต่พื้นที่ของเรามีต้นไม้ชนิดนี้เยอะมากน้อยขนาดไหนเราก็ไปว่ากันอีกทีหนึ่ง คลิปนี้ก็ ฝากกดติดตามกดกระดิ่ง การแจ้งเตือนเพื่อจะได้ดูรับชมคลิปใหม่ๆ ที่เป็นประโยชน์มีสาระจะเน้นมีสาระให้มีประโยชน์ เพื่อแบ่งปันกันคลิปนี้ก็ต้องขอบคุณ ขอขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามชม สวัสดีและขอบคุณครับผม